แผนการสอนก่อนนะคะ ค่ะก็ขอสวัสดีนักศึกษานะคะระดับบัณฑิตศึกษานะคะปริญญาโทวทมสาธารณสุขนะคะทุกคนนะคะอาทิตย์ที่แล้วได้รับแจ้งจากทางประธานสาขา กระชั้นไปนิดนึงนะคะก็คือได้รับแจ้งประมาณวันเสาร์นะคะเสาร์ตอนเย็นแล้วมั้งนะคะเพิ่นแขนข้อศอกแตกนิดนึงนะคะก็เลยมาไม่ไหวนะคะชีตก็ยังไม่ได้โลด้วยนะคะวันนี้ก็โลเนียวชีตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ นะคะก็ course outline นะคะขออาจารย์คืนชุดหนึ่งแล้วกันนะคะ course outline นะคะก็ นะคะผู้สอนนะคะชื่อครูนะคะ ดร.เสาวณิต รัตนรวมการนะคะที่อยู่ก็อยู่ที่บัณฑิตวิทยาลัยนะคะชั้น3นะคะอาคาร37นะคะก็นะคะก็จบสถิติหมดเลยนะคะตรีโทเอกนะคะสถิติหมดเลยนะคะติดต่อนะคะที่ชั้น3อาคารบัณฑิตวิทยาลัยนะคะเบอร์โทรศัพท์บอกแล้วนะคะ 084-959-558นะคะมีปัญหามีคำถามอะไรก็โทรถามได้นะคะ ก็นะคะวิชานี้นะคะสถิติเพื่อการวิจัยทางพฤติกรรมและสาธารณสุข นะคะมีเพื่ออะไรนะคะก็เพื่อให้ นะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจนะคะสถิติที่ใช้ในงานสาธารณสุขนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยมีพัฒนาการด้านการคิดนะคะกระบวนการคิดการแก้ปัญหาโจทย์สถิติต่างๆนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยรู้จักนิยามนะคะต่างๆนะคะในทางสถิตินะคะแล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถใช้สถิติเป็นเครื่องมือในการทำวิทยานิพนธ์ได้นะคะ
อันนี้ให้นักศึกษานะคะใบรายงานตัวเอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้กี่ชุด
ใบรายงานตัวเองนะคะให้นักศึกษาแต่ละคนนะคะกรอกใบรายงานตัวเองให้ครูด้วยนะคะชื่อที่อยู่ติดรูปมาด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้รูปมาก็ส่งเป็นวันอาทิตย์หน้านะคะก็คือชื่อนามสกุลอะไรนะคะอาจารย์จะทำแฟ้มไว้นะคะเป็นรุ่นๆนะคะเป็นเกียรติประวัติเวลาจบแล้วอาจารย์ก็มาดูอีกทีนึงนะคะว่าคนนี้จบแล้วนะคะ
course outline ของโปร4กับ รุ่น 14
ดูที่คนสุดท้ายอยู่ไหมมีหมดเหรอ
หมดไม่พอ
หมดไม่พอเดี๋ยวไปเอาที่ข้างบนขายไปแล้ว85ชุดค่ะ
ค่ะ
โอเคนะ
เดี๋ยวหนูไปซีหลอกให้ด้วย
ค่ะนะคะ วัตถุประสงค์การเรียนบอกไปแล้วนะคะเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยรู้นะคะเข้าใจสถิติในทางวิจัยทางพฤติกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็นะคะสามารถใช้สถิติเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำวิจัยได้นะคะ ขอบข่ายเนื้อหานะคะเราพูดถึงระเบียบวิธีการทางสถิตินะคะเราพูดถึงสถิติเชิงพรรณนานะคะการแจกแจงผลตัวอย่างการประมาณค่าการทดสอบสมมติฐานการหาความสัมพันธ์การเลือกใช้สถิติในงานวิจัยต่างๆนะคะการแปลค่าสถิตินะคะการคำนวณนะคะจากการคำนวณและประมวลผลโดยโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะวิทยาการของสถิตินะคะในงานวิจัยทางพฤติกรรมสุขภาพชุมชนนะคะ การวัดผลนะคะเรามีการสอบ2ครั้งนะคะสอบกลางภาค30คะแนนปลายภาค30คะแนนนะคะงานมอบหมายนะคะ30คะแนนจิตวิสัย10คะแนนนะคะ งานมอบหมายก็คือจะให้นักศึกษาเนี่ยไปค้นนะคะวิทยาการของสถิติเนี่ยที่ใช้ในงานวิจัยทางพฤติกรรมสุขภาพชุมชนเนี่ยให้คุณไปดูมาเลยนะคะ เป็นงานเดี่ยวนะคะก็คือให้นักศึกษาเนี่ยไปศึกษางานวิจัยนะคะเกี่ยวกับสุขภาพชุมชนแล้วก็พฤติกรรมนะคะว่าเรื่องที่สนใจนะคะแล้วก็เอามาเล่าให้เพื่อนร่วมเรียนฟังนะคะว่าเนื้อหาเป็นอย่างไรนะวิจัยเรื่องนั้นมีประโยชน์อย่างไรนะคะทำเป็นสรุปรายงานออกมา เข้าใจไหมนะคะสิ่งที่ใช้ใช้อะไรนะคะใช้สถิติอะไรบ้างนะคะก็พูดง่ายๆก็คือเอาวิทยานิพนธ์ของทางด้านวิจัยสุขภาพชุมชนที่เราสนใจเนี่ยมาสรุปนะคะสรุปส่งนะคะพร้อม present นะคะ present ด้วยนะคะว่าที่เราไปศึกษาเนี่ยชื่อเรื่องวิทยานิพนธ์ชื่ออะไรนะคะใครเป็นผู้วิจัยนะคะแล้วก็มีเนื้อหาอย่างไรนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการทดลองอะไรบ้างนะคะสิ่งที่ใช้มีอะไรนะคะผลลัพธ์ที่ได้เป็นอะไรบ้างนะคะลักษณะนี้ก็เหมือนกับสรุปมานะสรุปวิจัยหนึ่งเรื่องนะคะที่ดีนะคะ present ด้วยนะคะพร้อม present นะคะ30คะแนนจิตวิสัยก็มาเรียนทุกครั้งก็ได้10คะแนน นะคะการประเมินผลนะคะถ้าต่ำกว่า49ต่ำกว่า50ก็ไม่ผ่านนะคะ50-54ได้ดีนะคะ5-59 ดีบวก60-64ได้ C นะคะ65-69 C บวก70-74ได้ B นะคะ75-79 B บวกนะคะแล้วก็ถ้า80ขึ้นไปก็ได้ A นะคะเอกสารอ้างอิงก็เป็นสถิตินะคะในงานวิจัยทางพฤติกรรมศาสตร์นะคะแล้วก็นะคะสุขภาพชุมชนหมดเลยนะคะที่คุณหาได้นะคะใช้ได้หมดนะคะ โอเคเนาะมีคำถามอะไรไหมตรงนี้ ให้งานด้วยนะก็คือเรามีทั้งหมด 100% นะคะจะเป็นการสอบเนี่ยอยู่ที่ครู 70% นะคะซึ่งอยู่ที่จิตวิสัย 10% อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการสอบกลางภาคกับปลายภาคนะคะงานมอบหมายบอกแล้วนะคะว่าให้นักศึกษาแต่ละคนไปค้นงานวิทยานิพนธ์นะคะงานวิจัยใจเกี่ยวกับสุขภาพชุมชนนะคะ Health Science นะคะที่ตัวเองสนใจนะคะคนละหนึ่งเรื่องนะคะแล้วก็สรุปนะคะสรุปประเด็นว่าชื่อเรื่องอะไรนะคะ ผู้วิจัยชื่ออะไรนะคะมหาวิทยาลัยอะไรนะคะแล้วก็มีประเด็นนะคะ มีสถิติที่ใช้ในงานวิจัยอะไรบ้างนะคะแล้วก็นะคะผลลัพธ์ที่ได้จากงานวิจัยชิ้นนั้นมีผลลัพธ์อย่างไร นะคะ ซึ่งค่ะ ที่1นะคะการนำเสนอข้อมูล Data Presentation นะคะในหน่วยนี้จะมีการใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะคะก็คือโปรแกรม SPSS กับโปรแกรม Minitab นะคะอาจารย์ให้เจ้าหน้าที่ของบัณฑิตเนี่ยนะคะเขาสำเนาตัวโปรแกรมให้แล้วนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปขอกับเจ้าหน้าที่นะคะคุณป๊อปนะคะให้สำเนาแล้วเราค่อยมาลงกับเครื่องตัวเองนะคะ เราพูดถึงข้อมูลสถิตินะคะเราพูดถึงระดับการวัดข้อมูลเราพูดถึงข้อมูลจำแนกกลุ่มนะคะแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทำ นะคะข้อมูลนะคะและสถิติคำว่าสถิติเนี่ยมี2ความหมาย นะคะมีอ้าวขอโทษทีเมื่อกี้แจกลืม <laughs> ค่ะขอโทษทีอันนี้ค่ะชีต ค่ะ
ทำไมเครื่องเยอะเครื่อง14
งานจะเยอะนะนะคะ นะคะคำว่าสถิตินะคะสถิติมี2ความหมายนะคะก็คือความหมายแรกก็คือนะคะเป็นเทคนิคนะคะในการเก็บรวมข้อมูลนะคะกระบวนการในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะอย่างเช่นวิชาสถิติธุรกิจสถิติทางพฤติกรรมศาสตร์อะไรเงี้ยนะคะก็คือ เป็นกระบวนการนะคะเป็นเนื้อหาวิชาที่สามารถนะคะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้นะคะ สถิติในความหมายที่2นะคะหมายถึงจำนวนนะคะที่อธิบายได้ด้วยตัวของมันเองอย่างเช่นเวลาคุณคำนวณค่าเฉลี่ยคุณคำนวณมัธยฐาน ค่าแต่ละค่านั้นคือสถิติ นะคะ เพราะนั้นสถิติความหมายที่1ก็คือกระบวนการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะคะความหมายที่2ก็คือค่าเฉลี่ยมัธยฐานนะคะค่าที่มีความหมายในตัวมันเองนะคะ อย่างเช่นสถิติการแข่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะสถิติการเงินนะคะสถิติการตลาดนะคะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ได้ชี้ทุกคนแล้วนะคะค่ะ นะคะ นอกจากคำว่าสถิติแล้วนะคะยังมีคำว่าข้อมูลนะคะข้อมูลหมายถึงนะคะข้อมูลหมายถึงการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะโดยการวัดต่างๆนะคะโดยคนจำนวนหนึ่งนะคะการวัดนี้เก็บในรูปของตาราง spreadsheet นะคะหรือตาราง Excel นะคะตารางที่มีแถวและคอลัมน์นะคะดังต่อไปนี้นะคะดังตารางที่1นะคะข้อมูลนะคำแรกคือคำว่าสถิตินะคะสถิติคือค่าตัวเลขนะคะหรือไม่ก็อีกทีนึงก็คือเป็นกระบวนการนะคะเทคนิคในการคำนวณต่างๆนะคะ ตารางที่1นะคะเป็นเขาเรียกว่าตารางข้อมูลนะคะก็คือข้อมูลของคนต่างๆเนี่ยเราสามารถจัดเก็บจัดระเบียบได้นะคะอย่างเช่นนักศึกษาคนที่1นะคะเป็นเพศชายนะคะอยู่ปี2นะคะเกรดเฉลี่ยที่ได้นะคะ 3.10 ลงทะเบียนมาแล้ว32เครดิตนะคะการเดินทางมามหาลัยนะคะเดินทางโดยรถจักรยานยนต์นะคะ ถามต่อไปว่าเมื่อคืนจำนวนนอนที่จำนวนชั่วโมงที่นอนนะคะที่นอนพักผ่อนนอนกี่ชั่วโมงเนี้ยเขาก็จะบอกมานะคะนี่คือข้อมูลนะคะที่จัดอยู่ในรูปตาราง เข้าใจไหมนะคะเพราะนั้นเหมือนกันที่ครูให้คุณเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถเอามาแทรี่ได้นะคะชื่อนามสกุลนะคะบัตรประจำตัววันเดือนปีเกิดอายุเนี่ยอายุก็เป็นข้อมูลได้นะคะโปรแกรมวิชาสาธารณสุขนะคะที่อยู่นะคะที่อยู่ก็เป็นข้อมูลได้เบอร์โทรศัพท์นะคะลักษณะนี้เป็นข้อมูลหมดเลย นะคะมีข้อมูลทั้งหมดนะคะนักศึกษาทั้งหมด10คนนะคะนี่คือคำว่าข้อมูลนะเก็บแล้วก็ทำอยู่ในรูปของตาราง spreadsheet ได้ spreadsheet ก็ตาราง Excel นะคะตารางที่มีแถวและคอลัมน์ ต่อไป นะคะ ต่อไปในตารางที่1เนี่ยนะคะแถวนะคะแถวแต่ละแถวแทนอะไรแทนนักศึกษาแต่ละคน นะคะคอลัมน์นะคะคอลัมน์แทนการวัดต่างๆนี่มีการวัดเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ววัดว่าคนที่1เนี่ยเป็นเพศชายวัดว่าคนที่1เนี่ยปีที่2นะคะวัดว่าคนที่1เนี่ยเกรดเฉลี่ยเป็น 3.10 นะคะคนที่1เนี่ย ลงทะเบียนทั้งหมด32เครดิตคนที่1ลงเดินทางมามหาลัยโดยรถจักรยานยนต์นะคะแล้วคนที่1เนี่ยนอนพักผ่อนเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้ว7ชั่วโมงต่อวัน นะคะนี่คือการวัดนะคะการวัดขึ้นมานะคะวัดข้อมูลขึ้นมา เมื่อพูดถึงการวัดต้องมาถึงคำว่ามาตรการวัดข้อมูลนะคะ level of measurement นะคะ ในข้อมูลที่เราเกี่ยวข้องอยู่เนี่ยนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับข้อนะคะ4มาตรวัดด้วยกัน นะคะหมายความว่าวิชาสถิตินี่เป็นวิชาที่เกี่ยวกับการเก็บข้อมูลและเกี่ยวกับการทำวิจัยนะคะเมื่อเราเก็บข้อมูลมาแล้วเรามีการวัดเราต้องมีความรู้ว่าเราข้อมูลที่เราวัดมาเนี่ยอยู่ในมาตรวัดอะไรนะคะ มาตรวัดที่นะคะมาตรวัดที่มีเนี่ยนะคะจะเริ่มจากมาตรวัดที่อ่อนเปราะบางที่สุดนะคะก็คือ weakest นะคะไปถึงมาตรวัดที่แข็งแรงที่สุด strongest นะคะต่อไปนี้นะคะมีมาตรวัดพูดง่ายๆอันที่หนึ่งนามบัญญัตินะคะนามบัญญัติไม่สามารถเรียงลำดับได้อย่างเช่นมาตรวัดที่อยู่ในมาตรวัดแบบนามบัญญัติก็คือคำว่าเพศชายหญิงนะคะเราจำแนกเป็นกลุ่มๆเท่านั้นเองว่าเป็นเพศชายเพศหญิงแต่เราไม่เรียงนะคะชายมาก่อนหญิงหญิงมาก่อนชายไม่มีความหมายอะไรนี่คือคำว่านามบัญญัตินะคะมันจะมีการบ้านนะเธอแอบดูการบ้านก่อนเดี๋ยวจะไม่รู้ว่านะคะที่พูดมาทั้งหมดทำการบ้านด้วยนะคะหน้า16นะคะดูการบ้านนิดนึงหน้า16นะคะพิจารณาตัวแปร8ตัวต่อไปนี้นะคะแล้วให้ตัดสินใจว่าตัวแปรแต่ละตัวเป็นตัวแปรเชิงกลุ่มหรือตัวแปรเชิงตัวเลขนะคะกรณีที่เป็นตัวแปรเชิงกลุ่มให้อธิบายต่อไปว่าอยู่ในมาตรวัดแบบอะไร นะคะมาตรวัดแบบนามบัญญัติเรียงลำดับนะคะถ้าเป็นตัวแปรเชิงตัวเลขก็ต้องบอกว่าเป็นมาตรวัดแบบช่วงหรือแบบอัตราส่วนนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาทำสถิติเพื่อทำวิจัยนักศึกษาเก็บข้อมูลมานักศึกษาต้องรู้ว่าข้อมูลที่เก็บมาเนี่ยอยู่ในสเกลอะไรนะคะเพราะฉะนั้นที่พูดถึงเนี่ยนักศึกษาจะต้องเอาไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ โอเคเนาะนะคะกลับมาที่หน้า2นะ กลับมาที่หน้า2เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องแม่น concept นะ concept ที่ก็คือคำว่านามบัญญัติ นามบัญญัติแยกเป็นกลุ่มๆเท่านั้นเรียงไม่ได้นะอย่างเช่นแยกเพศแยกศาสนานะคะ พุทธกับคริสต์เรียงไม่ได้นะคะแยกได้เป็นกลุ่มนี้พุทธกลุ่มนี้คริสต์นะคะแยกเป็นกลุ่มๆเท่านั้นนี่คือนามบัญญัตินะคะต่อไปข้อมูลแบบเรียงลำดับ นะคะเรียงลำดับก็คือเรียงได้นะคะแต่ระยะห่างไม่เท่ากันระยะห่างไม่เท่ากันนะคะออเดอร์ได้นะคะ ordinal scale นะคะแต่ระยะห่างไม่เท่ากันคำว่าช่วงนะคะมาตรวัดแบบช่วงมาตรวัดแบบช่วงเนี่ยระยะห่างเท่ากันแต่ไม่มีอัตราส่วนไม่มีศูนย์แท้ มาตรวัดอันที่4อัตราส่วนนะคะคำนวณอัตราส่วนได้แล้วก็มีศูนย์แท้นะคะ ในบรรทัดต่อไปจะบอกว่าในที่นี้เพศนะคะเพศอยู่ในมาตรวัดแบบนามบัญญัตินะคะเนื่องจากเราสามารถแบ่งออกมาเป็น2กลุ่มได้ว่าเป็นเพศชายเพศหญิงนะคะแต่เพศชายเพศหญิงเรียงก็ไม่มีความหมายอะไรนะคะ1กับ2ไม่มีความหมายอะไรชั้นปีนักศึกษานะคะนักศึกษาปี1นักศึกษาปี2เรียงได้นะคะอยู่ในมาตรวัดแบบเรียงลำดับแต่เรียงการเรียงตรงนี้ไม่มีความหมายอะไรนะคะ เข้าใจไหม นะคะนี่คือเรียงได้ข้อมูลเรียงได้นะคะแต่ไม่มีความหมาย ระยะห่างไม่มีความหมาย อย่างเช่น ชั้นปีนักศึกษานะนอกจากชั้นปีนักศึกษาแล้วอย่างเช่น คนสอบได้ที่1ที่2ที่3อ่ะนะคะนี่ก็อยู่ในมาตรวัดเรียงลำดับก็คือเรียงได้แต่คะแนนที่ได้ของคนที่1คนที่2คนที่3ไม่เท่ากันนะคะนี่คือมาตรวัดแบบเรียงลำดับ นะคะ เรียงได้แต่ระยะห่างไม่เท่ากันนึกออกไหมที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องของคนสอบได้ที่1ที่2ที่3คนที่1ที่2ที่3เนี่ยเรียงได้คนนี้ได้1คนนี้ได้2คนนี้ได้ที่3แต่ระยะห่างคนที่1จะได้100คะแนนคนที่2จะได้90คนที่3ได้60ระยะห่างไม่เท่ากันนะคะนี่แทนคำว่า ข้อมูลเรียงได้ คำว่าช่วงนะคะมาตรวัดแบบช่วงระยะห่างเท่ากันแต่ไม่มีนะคะไม่มีอัตราส่วนไม่มีศูนย์แท้อย่างเช่นเกรดเฉลี่ยนะคะเวลานักศึกษาได้เกรดเฉลี่ยมาเนี่ยอยู่ในมาตรวัดแบบช่วงนะคะคนที่ได้เกรด 2.3 กับ 2.4 เนี่ยนะคะบอกว่าต่างกันอยู่ 0.10 นะคะจะมีผลต่างเหมือนกับคำว่านะคะคนที่ได้เกรด 3.7 กับ 3.8 ก็คือพอเกรดเนี่ยระยะห่างเท่ากันละนะคะ เกรด 4 นะคะแต่เกรด 4 เนี่ยไม่ได้